ชาวไร่อ้อยชลบุรีค่ะก็ชวนเพื่อนร่วมอาชีพตัดอ้อยสดนะคะงดเผาอ้อยเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะพร้อมทั้งวอนรัฐบาลให้ช่วยสนับสนุนรถตัดอ้อยสดและงบสนับสนุนให้ชาวไร่อ้อยที่ปฏิบัติตามนโยบายรัฐด้วยค่ะ นายแสนพิทักษ์มิ่งสันติสุขเกษตรกรชาวไร่อ้อยในจังหวัดชลบุรีเปิดเผยว่าครอบครัวได้ลงทุนทำไร่อ้อยในอำเภอบ้านบึงและอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีค่ะโดยเนื้อที่กว่า แปดร้อย ไร่เพื่อปลูกอ้อยส่งโรงหีบน้ำตาลมาเป็นเวลานานกว่า ยี่สิบ ปีซึ่งปัจจุบันทางไร่งดเผาอ้อยในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวมานานกว่า ห้า ปีแล้วค่ะโดยลงทุนซื้อรถตัดอ้อยมาในราคา เจ็ด ล้านบาทเพื่อตัดอ้อยสดส่งโรงหีบน้ำตาลซึ่งก็ได้ผลผลิตเฉลี่ย สิบถึงสิบห้า ตันต่อไร่ค่ะช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทำให้ผลผลิตดีดินอุดมสมบูรณ์และก็ได้ราคาดีกว่าอ้อยเผาค่ะแต่ว่าการลงทุนสูงกว่าเท่าตัวดังนั้นเกษตรกรชาวไร่อ้อยจำเป็นต้องปรับตัวและปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของทางภาครัฐค่ะที่มีเงื่อนไขหลายข้อหากเกษตรกรไร่อ้อยช่วยกันงดเผาอ้อยจะช่วยให้ได้ราคาดีและช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาวนอกจากนี้ยังขอให้ทางรัฐช่วยเหลือชาวไร่อ้อยด้วยการสนับสนุนรถตัดอ้อยและงบสนับสนุนให้กับชาวไร่อ้อยที่ปฏิบัติตามนโยบายของรัฐค่ะ
ชาวไร่อ้อยนะครับก็ สร้างออกซิเจนเนาะให้ไม่ได้เลวร้าย ตลอดนะครับให้สร้างออกซิเจน ถึง เจ็ดแปด เดือนให้ให้โลกนะเออความเขียวอะไรเงี้ยแต่เวลาเก็บเกี่ยวบางทีมันมันอาจจะเป็น อะไรผู้ร้ายเหรออะไรเงี้ยเออแต่ตอนนี้เขาก็ได้มีการปรับตัวอืมให้ให้ลดให้น้อยที่สุดอะไรเงี้ยแต่ก็ขอเวลาให้เกษตรกรนิดนึงอะไรเงี้ยครับผมถ้าแบบปีนี้ถ้าแบบ กฎหมายมาแบบเต็มๆเงี้ยเขาจะเก็บเกี่ยวไม่ทันอะไรเงี้ยเห็นใจเกษตรกรนิดนึงเนาะจากใจเกษตรกรเรื่องรถตัดอุปกรณ์การทำเกษตรที่ ฐานสับหมก รถตัดอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เงินสนับสนุนถ้าใครตัดสด ก็ให้เงินสนับสนุนแบบใครทำดีก็ได้ดีเนาะใครตัดสดก็ให้มีเงินสนับสนุนมาเพราะว่าการใช้จ่ายในการตัดสดเนี่ยมันเพิ่มมากกว่า การเผาอ้อยถึงเท่าตัวหนึ่งอย่างเงี้ยครับผม